สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Nuzest Pea Protein ว่าเป็นอะไรดียังไง แล้วก็เหมาะกับใคร แล้วก็รสชาติเป็นยังไงค่ะสำหรับ Nuzest Pea Protein นะคะ เป็นโปรตีนชงจากถั่วลันเตายุโรปสีทองสกัดเข้มข้นค่ะ ตัวนี้นะคะมีถึง แปด รสเลย แล้วก็โปรตีนสูง ไขมันต่ำ และไม่เติมน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นโปรไฟล์ของโปรตีนชงที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ก็จะมีคำถามว่าแล้วเหมาะกับใครบ้าง ใครกินได้บ้าง จะต้องบอกว่า Nuzest Pea Protein นะคะ เนื่องจากไขมันต่ำด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เติมน้ำตาลด้วยเนี่ยค่ะ เหมาะกับคนที่อยากจะดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่อยากดูแลรักษาสุขภาพ อย่างตัวหนูดีเองเนี่ย ก็ไม่ได้เน้นกินเนื้อสัตว์ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่กินไข่ด้วย คนก็จะถามหนูดีตลอดว่า แล้วหนูดีมีโปรตีนเพียงพอได้ยังไงในแต่ละวัน ก็จะบอกว่าหนูดีกินอาหารเป็น whole foods เป็นหลักด้วยนะคะ ก็คือหนูดีจะกินถั่ว กินเต้าหู้ กินเทมเป้นะคะ กินเห็ด แล้วหนูดีก็จะชง Nuzest Pea Protein เนี่ยเป็นนมชงเสริม เพราะว่ามันสะดวกมากสำหรับหนูดี สะดวกกว่าการกินไปกินนมเป็นกล่องหรือกินนมเป็นขวด เพราะการกินนมกล่องหรือนมขวดอะค่ะ เราไม่สามารถจะการันตีได้ว่ามีจำนวนโปรตีนเท่าไหร่ บางทีเราไม่รู้เลย บางทีเรากินแบบน้ำเต้าหู้ในตลาดหรืออะไรประมาณเนี้ย มันดีนะคะ ดีก็กินน้ำเต้าหู้ไม่ใช่ไม่กินนะ ดีมาก เพียงแต่ว่า Nuzest Pea Protein เนี่ยมาเป็นช้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราสามารถอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย คือเวลาที่เรากินนะคะ อันนี้เป็นของคอลเลกชันส่วนตัวของดีเลยนะคะ เวลาเรากินเนี่ยกินจะหมดอยู่แล้ว เวลาเรากินเนี่ยเขาจะมีช้อนตวงมาให้ด้วย แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นผงโปรตีนแบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยค่ะ ในโปรตีนหนึ่งช้อน อ่ะหนึ่งช้อนปาดแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นหนึ่งช้อนปาด หนึ่งช้อนปาดแบบนี้ค่ะ มีโปรตีน สิบ กรัมนะคะ เทียบเท่ากับไข่ขาว สองจุดห้า ฟอง แล้วหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยค่ะ เราก็จะกินกันสองช้อน กินสองช้อนเนี่ย โปรตีน ยี่สิบ กรัม ประมาณอกไก่หนึ่งอก แต่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไขมันต่ำ แล้วก็ไม่เติมน้ำตาล ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถได้โปรตีนอย่างดีแล้วก็เพียงพอในชีวิตประจำวันของเรา ทำให้เราสามารถคำนวณได้ด้วยว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะต้องกินโปรตีนกี่กรัมกี่กรัมนะคะ ตามลักษณะของน้ำหนักตัวเราก็ทำให้เราเนี่ยสามารถกินโปรตีนได้เพียงพอ แล้วก็ไม่ขาดโปรตีนค่ะ กินบ่อยแค่ไหน เอ่อ คุณจะกินเช้ากินกลางวันหรือกินเย็นก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีข้อห้ามข้อจำกัดอะไรเลย แล้วก็แต่ขอให้คำนวณตามปริมาณโปรตีนที่จำเป็นต้องกินสำหรับชีวิตประจำวันของคุณในวันนั้นค่ะ อย่างหนูดีเป็นผู้ใหญ่น้ำหนักปกติ ไม่ได้ตั้งครรภ์ ไม่ได้ให้นมบุตร ไม่ได้เป็นผู้ชรา ถ้าน้ำหนักแบบนี้นะคะ หนูดีก็จะกินอยู่ที่โปรตีน หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ อันนี้เนี่ยสูตรนี้ไม่สามารถใช้ได้สำหรับคนที่อ้วนล้นเกินเป็นพิเศษ หรือคนที่ผอมเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าแม่ให้นมแม่ตั้งครรภ์หรือผู้ชรานะคะ อันนี้คือผู้ใหญ่วัยกลางคนทั่วไปเลย โปรตีน หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม คุณก็คำนวณเลยค่ะ ส่วนที่ขาดไปคุณก็เติมด้วยนมโปรตีนชงแบบนี้ได้ คำนวณง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่ออกกำลังกายกินได้ไหม คนออกกำลังกายนะ คุณก็จะต้องคำนวณเสริมเพิ่มขึ้นไปตามปริมาณที่คุณได้มีการกำหนดไว้ อาจจะกำหนดด้วยตัวเองหรือกำหนดกับเทรนเนอร์นะคะ หรือว่ากับแพทย์เนาะที่มีการดูแลคุณ ส่วนคนที่ไม่ออกกำลังกายกินได้เลยค่ะ เพราะ Nuzest Pea Protein เนี่ยค่ะ คุณกินเป็นเสริมในระหว่างวันในชีวิตประจำวันเฉยๆเลย กินแล้วไม่สะสมที่พุงไม่ลงพุง ไม่ใช่ว่าไม่ออกกำลังแล้วแบบกินนมชงตัวนี้แล้วจะแบบสะสมในร่างกายไม่ใช่นะคะ ไม่เป็นแบบนั้นเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ส่วนคนที่ออกกำลังกาย คุณก็คำนวณเพิ่มไปนะคะ ตามที่คุณจำเป็นต้องกินเลย มีคนที่ออกกำลังกายก็กินหลายคนมากๆ คนออกกำลังกายเนี่ยจะกินเยอะกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ผู้ป่วยที่ต้องการหลีกเลี่ยงไขมันสูง หรือว่าหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ ก็สามารถกิน Nuzest Pea Protein ได้อย่างสบายใจมากๆเลยค่ะ หลายๆท่านเป็นเบาหวาน หรือว่าหลายๆท่านเป็นมะเร็งนะคะ ก็มีความกลัวในเรื่องของน้ำตาลมากๆเลยค่ะ แต่ก็ยังอยากได้โปรตีนจากนมพืชนะคะ เพราะฉะนั้น Nuzest Pea Protein เนี่ยคือคุณได้โปรตีนเต็มที่แน่นอน ได้กรดอะมิโนจำเป็นครบทุกตัวแน่นอน แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันหรือว่าน้ำตาลที่เติมเข้าไปเลย แล้วก็เรื่องของรสชาติและการชงค่ะ วิธีการชงนะคะง่ายมากๆ คุณสามารถชงนะคะ เทตักใส่แก้วนะคะ ใส่น้ำ เอาช้อนหรือเอาส้อมคนๆนะคะ น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ หรือว่าน้ำเปล่ากับน้ำแข็งก็ได้ แต่ไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนจะทำให้โปรตีนจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนบางคนบอกว่าฉันจะชงกับนมอื่นๆได้ไหม ได้ค่ะ สามารถชงกับนมอื่นๆได้เลยค่ะ จะเป็นนมจืดนะคะ นมช็อกโกแลต นมมันม่วง นมรสกาแฟหนูเดียลองมาหมดแล้ว คืออร่อยหมดเลยค่ะ ก็คุณสามารถที่จะเลือกรสนะคะ mix and match ได้ตามใจเลย เรามี แปด รส เจ็ด รสของเราเป็นรสหวานทั้งหมดนะคะ มีแค่รสเดียวนะคะ ที่เป็นรสที่ไม่หวานนะคะ นั่นก็คือ Nuzest Pea Protein รสจืดนะคะ หรือว่า unflavored ถ้าคุณเป็นคนชอบกินรสชาติแต่ชอบกินหวานน้อย แนะนำให้ซื้อรสจืดหนึ่งกระปุกนะคะ รวมกับรสอื่นๆอีกหนึ่งกระปุก หรืออีกกี่กระปุกแล้วแต่คุณ แล้วก็ชงเป็นรสจืดหนึ่งช้อน รสอื่นๆหนึ่งช้อนนะคะ คุณจะได้เป็นนมโปรตีนชงหวานน้อย แต่อร่อยมาก ไม่เติมน้ำตาล แล้วก็ไขมันต่ำด้วย เวลาที่หนูดีปั่นเป็นสมูทตี้รสต่างๆนะคะ ปั่นกับผัก ปั่นกับผลไม้นะคะ หนูดีไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลเลย เพราะว่าเราใช้ Nuzest Pea Protein ที่มีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสหวานอยู่แล้ว โดยที่ไม่เติมน้ำตาล อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Nuzest Pea Protein เป็นอะไรที่ช่วยให้หนูดีค่ะ ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็สดชื่นขึ้นมากๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องขาดโปรตีนเลยเนาะ แล้วต้องบอกเลยว่าอันนึงที่หนูดีประทับใจใน Nuzest Pea Protein มากๆเลยก็คือว่าอร่อยมาก ย่อยง่ายมาก กินได้โดยแบบไม่ต้องบีบจมูก คือแบบโปรตีนบางอย่างอะเราชงแล้วแบบโอ้เราต้องแบบกลั้นหายใจแล้วดื่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้มันจบๆกันไป แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ สามารถดื่มได้อย่างแฮปปี้ มีความสุข อร่อย หอม แล้วก็เขาได้มีการนะคะ ในกระบวนการผลิตนะคะ ได้มีการสกัดนะคะ เอาโปรตีน ใน ในตัวโปรตีนเนี่ย ได้มีการสกัดเอาสารต่อต้านการย่อยนะคะ หรือว่า anti nutrient ที่ชื่อว่าเลคตินออกไปนะคะ เลคตินเป็น สารที่อยู่ในถั่วที่ทำให้ย่อยยาก กระบวนการของ Nuzest Pea Protein คือใช้น้ำบริสุทธิ์นะคะ สกัดเอาเลคตินออกไปจนหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ตัวผงโปรตีนของ Nuzest เนี่ยค่ะ สามารถที่จะย่อยได้นะคะ ดูดซึมได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะคะ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลว่าจะ bloating นะคะ มีลมในท้องกินแล้วท้องอืด รู้สึกไม่ย่อย ไม่มีนะคะ คือ Nuzest ดีมากๆตรงนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ ไลน์ at nuzest นะคะ at nuzest ค่ะ หรือว่า Facebook Instagram นะคะ at nuzest thailand ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากสั่งซื้อเลยนะคะ โดยไม่ต้องง้อแอดมินเลยค่ะ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nuzest thailand dot com ค่ะ โอเคเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ